กรณีกรรมการแพทยสภาที่เห็นชอบกับมติเดิมเกิน 60 เสียงขึ้นไปใน 69 เสียงที่สามารถออกชัดเจนนะครับ ผมคิดว่าวันนี้ชัดเจนมากในเหตุผลแห่งการที่ของมติเดิมก็คือเหตุผลที่เราลงโทษตั้งแต่คราวที่แล้วลองกลับไปดูก็จะได้เข้าใจตรงกันเพราะวันนี้ไม่ได้มีเหตุผลที่ใดที่เพิ่มเติมการที่แพทย์จากหลากหลายสถาบัน จากหลากหลายรุ่น รวมทั้งประชาชนคนไทยกว่า 50,000 คน 50,000 ท่านที่ได้กรุณาลงนาม เห็นว่าสาระใหญ่ของท่านเหล่านั้น ที่ลงนามเหล่านั้นเนี่ยต้องการให้แพทยสภา ยึดมั่นและยืนหยัดอยู่ในความถูกต้อง และรักษาไว้ซึ่งจรรยาบรรณแห่งวิชาชีพ สิ่งนี้ก็เป็นสิ่งที่กรรมการแพทยสภาทุกท่านตระหนักและตั้งใจจะทำอย่างนั้นอยู่แล้ว คือสิ่งที่ท่านให้มาความเห็นผมไม่ใช่แรงกดดันนั่นคือกำลังใจเพราะเป็นสิ่งที่เราก็อยากทำและเป็นสิ่งที่ผมความเห็นผมคือชอบแล้วซึ่งการกระทำแต่มีบางกลุ่ม ที่ใช้กลไกบางอย่าง พยายามจะทำให้กรรมการแพทยสภาไม่ได้ทำในสิ่งที่ถูกต้อง หรือขัดกับจรรยาบรรณแห่งวิชาชีพอย่างนี้แหละคือให้เราทำในสิ่งที่เราไม่ต้องการทำอย่างนี้ถึงจะเรียกว่ากดดัน หรือถ้าว่าไปแล้วในบางกรณีเข้าเกณฑ์เหมือนข่มขู่ด้วยซ้ำผมขออนุญาตตรงนี้ขอเป็นตัวแทนกรรม